เอาพ่อใหญ่เจ้าสิเมือง่ายบ่ให้ค่อยไปนำแหน่
เออกูก็ว่าสิเมื่อเดี๋ยวนี้ละ ว่าสิเข้าตลาดสนุก มึงสิเมื่อน้ำก็มาตัว
เจ้าสิไปหยังตลาดหัน
โอ้ยว่าจะไปหาซื้อล้อรถเก่าไม่ปลาสนุก
เจ้าเลี้ยงปลาหยังเดี๋ยวนี้หัน
ไม่กับปลาข้อปลาดุกปลา ธรรมชาติเท่านี้ละ
โอ้เจ้าเอาล้อรถมาให้ปลาวะติคือดีแท้ อันอยู่หน้าค่อยก็เลี้ยงคือกัน ค่อยก็สิไปซื้อล้อรถมาให้มันก็น่าหึ
เออ ปลามันละมักแท้ล้อรถหัน
โอ้ยค่อยบ่ฮู้นะว่ามันมักล้อรถ อยู่หน้าค่อยให้กินแต่หัวอาหาร เจ้าให้มันมื้อละจักเทื่อล้อรถหัน
เออก็ให้แค่เดียวเท่านั้นละสิให้หยังดูแท้
เอ้ามันกินบ่เปลืองตัวละเนาะ
โอ้ยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้บ่แม่นเอาล้อรถไปให้ปลากินได้เดี๋ยวนี้
เอาเจ้าไปหยังสัน
หมายความว่าเอาล้อรถไปให้ปลามันโซน ให้มันอยู่ในล้อรถนั่นแหม
โอ้ยค่อยก็นึกว่าเอาล้อรถไปให้ปลามันกิน
โอ้ย <laughs> ละหาเว้าไปทั่วเว้ยมันละเหนียวแท้ล้อรถจังได๋ที่ยำได้เดี๋ยวนี้ มันสิสแต็กได้บ่
อืม หู จักละเนาะ